พี่น้องเอ๋ย นี่แหละเนาะเพิ่นมา คนจนกับคนรวยจะเป็นมันต่างกันหลายเปรียบเสมือนดังเช่นน้ำมันกับน้ำบ่มี ที่สิเข้ากันได้ ตอนนี้ สาวแพงตา พ่อกำนัน ตัดสินใจ เอาลูกเจ้าของนั้นกลับบ้านเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเพื่อจะเอาไปแต่งงานกันกับ เศรษฐีทองคำโดยที่บ่คิดเห็นจิตใจ ของแพงตาแม่แต่น้อย จากนี้นำพาพี่น้องเรากลับน้องมาพบกับ แพงตาอีกฉากหนึ่งตอนเศร้าโศกเสียใจ มันม้วนกับแพงตา
ละมา บัดนี้ แพงตานางมีแต่เศร้า ยอมมานาขันย้อยเย โอ้ยแดนอกินน้ำปัวผู้อยู่ตา เพียงแสนลายอยู่จังใด อันความ มันบ่ได้อยู่สอนมันแสนทุกข์ในใจเลย ว่ายาม เอ้ย มันพอตายและทางนี้ มันถูกต้องละมัน โดน ไอ้เสียงแสน เกิดเป็นคนนำบ้าน มีเงินทอง รวย มา แต่ชีวิตบ่สมหวัง แต่ชีวิตบ่สมหวัง มีสตังใส่บ่ได้ เสียวไว้เฮ็ดอีหยัง ไอ้เสียงเสียน ผัวนาง เอ้ย เมีย แทบเป็นบ้าค่ะ มันเป็นทุกข์กะใจหลายผัวเอ้ย ทรมานทั้งใจกายมาทุกข์หลายเอา หาย ผัวเมีย น้อง บ่ทันตายพันไก่ บ่ทันตายพันไก่ห่างมีคนทางไปคนที่ เมีย อยากมีชีวิต ความทุกข์หลายคิดฮอดอาย แม่นผัวน้องอยู่จังใด แม่นผัวน้อง อยู่จังใด โอ้ยเหลือใจ เด้ พี่เสียงเสน ผัวบอกว่า เมียกินหอดพี่เสียงแสนเหลือเกิน ตั้งแต่พอเอามา
โอ้ย
พ่อโมดอกว่า
เป็นจังไดดอก
เมียอายทุกข์เหลือเกิน
น้องข่อยก็ได้ ที่พ่อน่ะบอกไปซ่องเบิ่งน้องสิไปซ่องเบิ่งกันนะ
ไม่ได้ออกจากห้องไปทางใดเลย
มันคือว่าออกมาจากเฮียนแต่สั้นแต่เถียคุกจะอยู่ในห้อง เอา คือไห้คือห้องคักแท้ แพงตา เป็นหยังก็ไห้คือห้องกระโดดกระเดียดแท้
ไอ้นวลนาง
แต่มาสูนไห้นอกคักแท้ ให้ยังยังก็เด็ก
เอ้ยกินอะไรเสียงแสน
ขึ้นฮอดอีหยังมัน
ปล่อยน้องไปเถอะปล่อยน้องไปหาผัวน้องเถอะเอ้ย
โอ้ ยสิไปเฮ็ดหยังสิกลับไปหยังคนจนคนคนจนปานนั้น จะกลับไปกินอีหยัง ฟังฟังอีพ่ออีพ่อเนี่ยจะให้ลูกได้ดีอยากให้รวยรวยมีเงินมีทองบ่อึดบ่อยากบ่หางมีสีสุข ที่ไปขึ้นหยัง ไอ้ป่านั่นแต่งงานลูก
เอ้ย
เศรษฐีทองคำน่ะนะ จังบ่อึดบ่อยากตัวนั่งในกองเงินกองทองเอ้ย จังบ่คือใหญ่
เอ้ย
ใหญ่นี่นะ
น้องเอาบ่ได้
คันมีผู้ว่าเอานะคันรวยรวยรวย เอื้อย เอาทันทีเลยนี่ว่ามีผู้เอาเอื้อยมีแต่ผู้ถูก จำไว้
เอ้ยนวลน้อง
เสียพอเด้อ
เอ้ย
เสียพอมันจักสิ
เจ้ายังหายน้องหลาย
ทุกบ่ยาก จักบอก
พ่อกับแม่ก็คือกัน เจ้ายังมาด่ามาหายน้องอีกบ่น้องเฮ็ดใจบ่ได้เอ้ยแม่นแล้วเจ้าบ่มีความหักน้ำบ้านน้ำเมืองพะนะ
เฮ็ดใจบ่ได้มึงก็ต้องเฮ็ดได้ มึงจ้ามึงจ้ามึงจ้ามึงสมาพดมาโพกหักแท้มึงคืดน้ำเขาหักแท้ตีอืมกูมาสูดหักแท้ มึงอยู่นี่มืออื่นนี่มืออื่นมืออื่นเนี่ยมึงสิเข้างาน แต่งงานกับเศรษฐีทองคำ ให้มึงอยู่นี่แหละ มึงให้มึงห้องหาที่แตกยังก็ดอกกระเดียดพ่อมึงตาย กูมาสูนขักมึงจะไปธุระของกู
พ่อก็คือกัน แม่ก็คือกัน ไม่ยังต้องบังคับ เขาเป็นตา เป็นตาบอกเขาเสียจังได มีด ดาบของพ่อ ของพ่อเก็บไว้ของเขานี่เอง พ่อจ๋า แม่จ๋า เพียงแต่ขอโทษ ที่เกิดมาชาติเดียว เพียงตายังไม่ทันได้ ตอบแทนบุญคุณพ่อกับแม่เลย แต่เพียงตาอายเสียงแสนเหลือเกิน เพียงตาขอเทิดทูนความหัก อันยิ่งใหญ่ของเพียงตาครั้งนี้ไว้
พี่น้องเอ๋ย นี่แหละน้องเพิ่นว่า ความหักมาแลนกลุ่มคือกระสุกมุมหัว ความหักมาพ่อพ่อ คือกระท่อมไว้
ไอ้เชียงแสน
แห่งตาหนางมีแต่ไห้ ยมมาหน้าหน่อยยัง คิดน้ำผัว ผู้อยู่ถ่าเสียงแสนอาย อยู่จังใด อันความหักบ่ใด ปานสิขาดใจตาย บ่ว่ายิ่งหรือซ้ายก็คือกันนอป่า หันเข้ามา ทั้งเรื่องเพ่งตานาง อีกจากน้อย ได้แต่คิดค่อยๆเพ่งตาหน่อย อยากตายข่าว ท่านใดนั้น เพ่งตา
ไอ้เชียงแสน
จิตใจเลื่อนลอย
ไอ้เชียงแสนเงียบไปไอ้เชียงแสนจะทำตา เพียงตาลาก่อนไอ้เชียงแสนอ่ะ
ลามาบัดนี้ บรรดาพวกพ่อแม่ ผู้สลับรับฟังอยู่ทางบ้าน คอยติดตามผล งาน ไปหลายบ้านบอกเคยอย่าง จากลูกทุ่งบ้านป่าหาลำกินอยู่เรื่อยเรื่อย บ่มีมือ ว่าสิเศร้า ลาผู้หวังคนเขาก็เว้าว่าฉันแตกวงกัน หนีไปไปไปมัน ตั้งแต่พ่อสอนอสอง เก่า และยังเป็นหอมกับหอยน้องนางคอย อาย ที่ ยานไหลเด้ยานบ่มีนกผู้สอน มาน้ นรวม หวมป่าไม้ ใส่นวลนวลโอ้ย โอ้ยนะ โอ้ โอ้ โอ้ย ลันนา
เฒ่าเอ้ย มือนี่เป็นมือพัดมือนัด เป็นมือสันวันดีได้เฒ่า
เฒ่าคนละดีใจดีใจสิได้ลูกเขยคนรวย
บ่ดี แม่นบ่ดีแจงแจงไหนคอยก็ดีใจคือกัน สิได้แต่งการแต่งงานลูกสาวกับมือนี่ล่ะ
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
ดีใจคือกันเลยอีพ่อ สิได้น้องเขยสิได้น้องเขยสิ
เป็นไรไม่น้อง
ไปเมียไปไป
ไปไป
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย เฮ้ย ไปเสียไป
เอาจะได้เมียแล้ว
ดีใจเสียที่ได้เมีย
เออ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  เออ เออ
เดี๋ยว
เออเออเออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอา โอ้ย มันสิได้พ่อน้ำ
โอ้ย
โอ้ย
เราบ่เบิ่งสลีลากับของเนาะ เป็นทางไหนเสียเป็นตะขึ้นบ่แอว
เดี๋ยวรับสภาพก่อน
เออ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 เอาให้มันขึ้นเออ ดอกงามๆปีงามๆเออ โอ้ยมือพัดมือนัดเลียว เจ็ดมือแล้วดิ เฮียขั้นหมากมาหอดเลียวถามพ่อเศรษฐีมันดู
สวัสดีครับ
หวัดดีลูกหวัดดี
สวัสดีลูก
หวัดดีลูก
สวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า
จ้า สั้นดังเลยเด้อลูกเด้อ
ใส่อองตอง
เฮ้ยกระจังสันก็คนสวยคนงาม
เอาจังสิ ลูกน้องเขาเอาเนี่ยมาเร็ว ของสินสอด
สินสอดท่องมันมา
แล้วส้นที่เหลืออยู่ทางนอกครับคุณพ่อ อีกสองรถ
เปิดเพิ่งก็น่าเท่า
เปิดดูมีอีกเยอะอีกแยะพร้อมเรียดำน้ำอีกสองลำผุดค่ะ
ปาด ปาดเถ่า
เท่า
คอยเกิดมาจนเถ่าปานนี้
นั่นนั่นอยากได้
คอยก็บ่เคยพอจังสิจ้าเถื่อ
คอยก็เห็นหัวตาเห็นนี่ละเท่า
ถือว่ามันเป็นบุญวาสนาของลูกเขาได้ลูกของเถ่าโอ้ยของเรา
ให้เบิ่งน้ำแน่อีพ่ออีแม่
ปาด
ท้องบ่เคยเห็นท้องอันใหญ่ป่านนี้จักเทื่อเท่า
ดีใจแท่นลูก
อยู่
ดีใจดีใจ
คุณพ่อคุณแม่ข่าว
อยู่รถอีกสองคันพุ่น
อยู่รถ
รถสองคัน
เป็นทองอีกคันหนึ่ง
ปาด
แล้วก็เป็นเงินอีกรถหนึ่ง
ปาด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 
เป็นสองรถไปดีครับ
ปาดปาด โอ้ยพอดีใจเหลือเกินลูก
พอใจบ่พ่อพอใจบ่
รวยกว่าเก่าหรอกเฮาทอวานนี่ ได้ลูกเขยลำลูกเขยรวยเอาไปเก็บไว้สักก่อนเอา
ดีใจดีใจเท่าดีใจ
ดีใจหลาย
อัน อันพ่อครับ
อุ้ย
ว่าจังไดลูก
ผมว่าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าสาวแต่เนาะ
มือนี่เป็นมือพัดมือนัด ครบวันที่เจ็ดที่นัดหมายกัน
ครับ
พอบ่ให้ผิดหวังดอกลูก
ครับ
เอาจังสิลูกลา
วางได้พ่อ
ไปตามน้องสาวเจ้ามาไปแต่งตนแต่งตัวแล้วหรือยังลูก
ให้ไปตามน้องสาวว่ะ
แมน
แม่นล่ะไปตาม
ใจเย็นๆด้วยใจเย็นๆด้วยยาย
ครับ
เจ้าสาวคือสิสวยสดงดงาม
หน้าเศรษฐีหน้าเศรษฐี
ครั บ
สิไปตามมาอีกนะ
เอาลูกเอาเอาทองไปเก็บด้วย
เอาไปเก็บไปตู้เย็น
บัดนี้ละสิได้เอาบุตรจำยุย
ไปไปลูกไป ข่าวเด้อลูกเด้อ
ประหยัดอากได้วะ
ทอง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 
พอดีใจเหลือเกินลูกเอ้ย
ครับ
ที่พ่อได้รังเกียจลูกของพ่อ
จะเก็บไปเสร็จว่าจะสิบ่มา
อยากเห็นเนี่ยเนาะ
วาสนาลูกเข้าเท่า
แม่นอีหลีละเท่า
คือสิผู้งาม
มาสา
บุญวาสนาเฮามีหลายเด้
คือสิผู้งามเลยเนาะ
ถ้าพ่อเอาผู้จังสี่สิไปเอาผู้จังใดจะว่าบ่
แม่นบ่
สวยสดงดงาม
แม่น สิไปเอาผู้จังไหนจังค่อยสิสมฐานะของเฮาเอาผู้จังสี่ล่ะ
ว้าย
เอาแม่นอีหยัง
เอาเป็นอย่าง
เป็นหยังอีก เป็นหยังอีก
เป็นอย่าง
เป็นหยังลูกเป็นหยัง
อีหยัง
อีพ่อไอ้แม่
อีหยัง
เป็นหยัง
อย่างอย่าง
น้องเพียงตา
เฮ้ย
ตาจะตาย
เออ แตงตา
แพงตา
แตงตาน้ำกินน้ำกินแตงตา
แตงตา
แพงตา
กิน ไป ไปแตงตา
น้องแม่จ๋า
โอ้ยไม่คิดสั่นเนา
แตงตา
เป็นอย่างลูก
ะแตงตา
กลับขึ้นมาหาแม่ก่อน
เป็นอย่างลูกคือไม่เห็นจังสิลูกเป็นอย่างลูก
เป็นย้อนเจ้านั่นละท้อ
ก็น่าจะทิมฉันไม่สิ
โอ้ยหนอน้อง
ลูกเป็นอย่างคือไม่เห็นจังสิลูก
โอ้ยหนอ พี่สิอยู่ก็ไปน้อง
แตงตาก็จากพ่อกับแม่ไปจังสิลูก
ลู กพ่อเอ๋ย พ่อนี่ขอโทษเจ้า พ่อยอมรับความผิด คิดแต่ทำตามใจ ย้อนว่าโมโห อาย ลูกมาตายข้าวนี้ มันเต็มที่นอทาง ห้อง โอ้ยได้น้อง ขอให้สม พี่น้อง ลงป่า อย่ากระทำเมื่อ น้อง เจ้าเนาะ
โอ้ย สมควรแล้วเออ สีสังลา เด้อแฟนเด้อ โอ้ยหนอโอ้ยนา เออเออเออโอ้ ยละนาม เอาละเรื่องจบกันแล้วเพียงนี้ขอลาที่เด้อพวกท่าน แฟนแฟนจมในงานการแสดงมือนี่ละดีบ่พวกพ่อตา ขออภัยเด้อแม่ป่าหากผิดพลาดท่อนใด ไกลหรือไก่ที่มาชม มาชมเออ การแสดงในวันนี้หลังเธอแต่งแห่แพงการแสดงบ่สมค่าขออภัย อย่าเป้าว่าพวกละละมือนี่เพราะงานจ่อดอกแก่นกัน แล้วเรื่องนิทานที่ลำที่มือนี่นั่นมันหักจบเพิ่นดอกปันแจกการแสดงผมพรชัยสารคำผู้ประพันธ์เขียนก่อนเด้อเขียนแต้มสลับก่อนแก้มยิ้มก่อเชิญดูพอรู้เรื่องเป็นประวัติพื้นเมืองประชาชนย่อ อยองสองพันห้ายุคสมัยทุกเมื่อนี้มีหลายอาจารย์แต่งมีหลายผู้แต่งแต่นักแสดงศิลปินล้วนล้วนดอกลำเรื่องนักแสดงให้ได้ฟังรับรองว่าสอดแจ้งจดป้าหงเสริงสางพวกลูกหลานชาวคณะก็สิเดินทางกลับงานไม่มีอยู่หลายบ้านหากต้องการสนใจเรื่องก็เชิญไปติดต่อ เมืองกสินเด้อคุณพ่อเพิ่นยังรอรับตอนสถาจางอยู่สุวรรณนอกจากนั้นเหลือบ้านบอนภูมิสถานบ้านเราสูงเด้อคุณตาพยายามโปรดจำไว้ตำบลห้วยโอ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ให้จำจือเด้อเอาไว้กรุณาพวกหลานบางห้างมันกาย สิคง ตาว ละงานไปมาเธอนาโอนสถาจางเออเออ เพิ่นสีคอย เด้อแฟนเด้อเออ โอ้ยเด้อแฟน เออ
สิบนิ้วประนมขอก้มกราบหนูขอฝากผลงานทางด้านศิลป์ด้วยอาชีพใจรักศิลปิน ไฟทวินดิ้นรนสู่วงการวอนแฟนอุ้มชูเอ็นดูหน่อย โปรดอย่าปล่อยเมตตาโปรดสงสารรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆโปรดสงสารเมตตาและการุณบุญคุณทาน คุณทานแฟนฟังยิ่งใหญ่ปั่นมาไว้ลอยช่อขอจำไว้บ่ลืม สุดปรับปลื้มเหมือนน้ำทิพย์จะล้อมใจแฟนหญิงชายปลานี้บ่หนีลาลา ขอบคุณแฟนแฟนฟังลำที่ช่วยติดตามหนุนนำคำ เป็นแรงใจ สาวหมอลำขอขอบคุณ ที่ช่วยสนับสนุนของพวงมาลัย ชีวิตเกิดมาจนยาก ชีวิตเกิดมาจนยากไม่ปล่อยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนเส้นทางเดินไป จบจากหน้าไม่ได้เรียนมหาลัยวุฒิชาวนาที่ได้จึงต้องมาเป็นหมอลำมาขอยำ เอ้ยขอยำแฟนฟังทุกทีขจีเพชรผู้นี้มาขอน้อมกล่อมแฟน ถูกทั่วแฟนเขตทินดินสยามถูกทั่วแฟนเขตทินดินสยามขจีเพชรมาวันวาน ให้ซอยเช ย แน่เด้อทาน
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้ามไปถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ